วางได้ไหมวางอย่างเงี้ยทิ่มๆอย่างเงี้ย เลยค่ะ จริงๆเขาบอกให้กดน้ำด้วยนะเพื่อ
จริงตั้งใจปลูกไว้กินเอง แต่ทีเนี้ยมีคนมาขอซื้อเราก็เลยจัดให้ เพราะวันนี้ต้องเก็บ เขาน่าจะโรงงานใกล้ปิดกันแล้วแหละ ก็กอใหญ่มากอะดูค่ะ วันนี้ต้องเก็บ อืม ส้มตำต้องเข้าแล้ว ต้นใหญ่มาก ยื้อต้นใหญ่มาก จุ่มน้ำนิดนึง
น่ากรอบมากเลย
ดื้อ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 
เก็บอย่างละสิบต้นพอ
พอแล้ววันนี้ ทำไมไม่เก็บอันนั้นน่ะ อืมแบบ ภูมิใจ อืม
ชิมเก่ง
เฮ้ยดู ต้นใหญ่มากเลย ปลูกครั้งแรกนะคะเนี่ย ปลูกครั้งแรกเลยค่ะ แบบ แบบดูค่ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะดู
เผื่อมันมีหนอนใต้ใบ
เหรอ
เออ
ให้เขาเขาเขาต้องไปล้างอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ไอ้นี่น้ำหนักไปถ่วงน้ำหนักไป
นี่แอบเด็ดชิมเลย ปลอดสารของเราอะ ชิมเลย กรอบ
เนี่ยห่อ เราจะให้ห่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยห่อดึงออกมาก่อน โอ้ยต้นใหญ่มากเดี๋ยวแล้วก็เอาไปใส่นี่แบบเด็ดออกมา
เบา
แล้วก็ถ้วยออกแล้วก็เอาไปใส่น้ำแล้ว
ๆใช่เอาถ้วยออกก่อนนะ
ความภูมิใจเล็กๆกันเนาะ
สามสิบแปดวันเพราะ
เก็บมาแล้วก็เริ่ม แหว่งออกไปนิดนึงนะคะ เราเอาไว้กินปาร์ตี้ปีใหม่ของเราด้วยค่ะนี่แอบเด็ดชิมเลย ปลอดสารของเราอะ ชิมเลย กรอบข้างล่างทิ้งหน่อยค่ะ กินไม่ได้ <coughs> จริงๆสวยทุกกอเลยนะคะที่เดี๋ยวข้างล่างทิ้งหน่อยค่ะ กินไม่ได้ จริงๆสวยทุกกอเลยนะคะที่
คุณเป็นคนรับออเดอร์นะคะ
เอาเลยค่ะพอแล้วค่ะ อันนี้พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
นี่ค่ะ Red Oak แล้วก็ Green Oak ของเราค่ะ
สี่ห้า สิบกอเหรอ เออ พี่จะเอากระมังนั้นใส่ไป
กะละมังเลย โอโอเค
แล้วเดี๋ยวค่อยมารวมผัก
โอเคเอากะละมังนี้ออกก่อนได้ปะ
เทน้ำดิ
<coughs> พอเราเก็บมาแล้วเราก็ต้องม้วนรากค่ะม้วนรากแล้วก็ใส่ทิชชู่เพื่อคงความสดกรอบของน้องไว้นะคะ
สี่ห้า สิบกอเหรอ เออ
ดึงถ้วยปลูกออกจากรากนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เขาจะเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้ กินคอส ยี่
เอาออกไปเลย
ใบเหี่ยวเหี่ยวทิ้งไปค่ะเพื่อนๆใครผ่านมาแล้วแวะทักทายกันได้นะคะเราเอาถ้วยปลูกออกก่อนค่ะเนี่ยถ้วยปลูกและนี่
แน่น้อยๆนะ
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ อยากเก็บอันนี้อ่ะ
เก็บดิ
นะจะเก็บแล้ว
เนี่ยเอาไปไปต้อง
อืม กรอบค่ะทุกคนกรอบมาก
หวานมันจะ
กรอบแล้วก็ไม่ขมด้วยค่ะ อร่อย ความภูมิใจเล็กๆกันเนาะ
สามสิบแปดวันเขาสับใช่
อันนี้กี่กอแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ดเลทได้เจ็ดเองอะ
ก็ถึงบอกว่า
มามากว้างไว้ก่อนดิ กว้างไว้ก่อนตรงนั้นอะ ก่อนนะเนี้ย โหผักกรอบมากอะใบกรอบมากเลยอันนี้ยังไม่ชิมเลยเนี่ย
อย่าหักกันเยอะ
ฮะ
อย่าอย่าเบียดกันเยอะมันหักเอาออกไปเลย
ใบเหี่ยวเหี่ยวทิ้งไปค่ะเพื่อนๆใครผ่านมาแล้วแวะทักทายกันได้นะคะเราเอาถ้วยปลูกออกก่อนค่ะเนี่ยถ้วยปลูกและนี่ดูดูดูอุ้ยตื่นเต้นข้างในนะคะเป็นกอสวยนี่ดู
แน่น้อยๆนะ
เดี๋ยวต้องห่อรากแล้วก็ห่อทิชชู่อีกทีค่ะ คงความสดกรอบของน้องนะคะ เก็บช่วงเช้าจะดีค่ะน้องจะสดดี อยากพูดอีกครั้งพูดบ่อยๆว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆคลิปนิดนึงเราก็เหลือไว้กินเองบ้าง เพราะถ้ากินเองก็คือเยอะเกินเยอะเกินไป จริงๆผักต้องเก็บตอน บางอันนี้ละ
อืม
อ๋อต้องทำแบบนี้ นี่ค่ะ red oak แล้วก็ green oak ของเราค่ะ
นี่
เออรู้แล้วเดี๋ยวค่อยห่อไปไปเด็ดไปพอแล้วอันเนี้ย เต็มกระถางเต็มกระมังแล้ว เก็บผักกันค่ะเก็บผักสลัดกันค่ะทุกคนใครพอแล้วอันเนี้ย เต็มกระถางเต็มกระมังแล้ว เก็บผักกันค่ะเก็บผักสลัดกันค่ะทุกคนใคร
รากก็ไม่หนักอะเนี่ยจริงๆรากคิดว่าแบบรากมันจะหนัก
เราก็ไอ้นี่ให้เขาก็ได้
ก็ตึงน้ำหนักเอา
อืม
ตั้งก่อนเถอะ
พอไปชั่งก่อน
เพราะว่าน้ำหนักน่าจะเกินละห้าโล
อืมเดี๋ยวค่อยมาเก็บเพิ่ม
เก็บ เก็บเพลินแล้วทีนี้ ให้แม่ละต้นเลยเปล่า
ดูดูดูอุ้ยตื่นเต้นข้างในนะคะเป็นกอสวยนี่ดู อืม หืมกรอบมากกรอบเหมือนกัน ไม่ขม
อันเนี้ยเอาไปน้อย
อืมดูดิ คือผักแทบไม่เสียเลยอ่ะข้างล่างคือ เอาผักทิ้งเอาข้างล่างทิ้งนิดนึงเพราะ เดี๋ยวคนปลูกจะชิมให้ดู ดูก่อนมีหนอนหรือเปล่า มา มากว้างไว้ก่อนดิ กว้างไว้ก่อนตรงนั้นอะ กอใหญ่มากอะดูค่ะ มือ วันนี้ต้องเก็บวันนี้ครบ สามสิบสามสิบเก้าวัน
เก้า
สามสิบสามสิบแปดถึงสี่สิบห้าวันเก็บได้ค่ะวันนี้สามสิบเก้าวัน
อือไม่เสียงจริงด้วย
แบบสวยอะสวยมากเลยอะค่ะ
อืม เป็นพอ
คุยกันในไลน์นี่แหละ
เจอแล้ว ที่มันลง
นี่กี่โมงแล้วเจ็ดโมงแล้วนะ แบบ แบบดูค่ะต้นใหญ่มากเลยค่ะดู เก็บผักกันค่ะทุกคนดูดูดูอุ้ยตื่นเต้นข้างในนะคะเป็นกอสวยนี่ดู อืม เก็บผักกันค่ะทุกคน
อือหือไม่เสียงจริงด้วย
แบบสวยอะสวยมากเลยอะค่ะ
อืม เป็นเพราะ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เฮงเฮงปังปังรับปีใหม่เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จริงๆเขาบอกให้กดน้ำด้วยนะเพื่อเผื่อมันมีหนอนใต้ใบ
เหรอ
เออ
เขาเขาเขาต้องไปล้างอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ไอ้นี่น้ำหนักไปถ่วงน้ำหนักไป ใครรู้จักใคร
ไฮโดรโปนิกครั้งแรกของส้มกับพี่สาวเลยนะคะ แล้วปลูกได้แบบนี้ค่ะทุกคนจริงๆต้องขอบคุณคลิปวิดีโอที่เขาแนะนำการปลูกก่อนเลยต้องเก็บวันนี้จริงๆครบอายุก็คือพรุ่งนี้แต่เก็บได้ค่ะ ไม่เป็นไร
สี่สิบวันได้อยู่
สามสิบแปดถึงสี่สิบห้าวันเก็บได้ในช่วงนี้
ดูคลิปเขามาเมื่อคืน เขาบอกให้กดน้ำก่อนที่จะแบบไอ้นี่อ่ะถอนที่มันไอ้นี่มันจะได้โผล่
กรีนโอ๊กจ้ะ อันนี้กรีนโอ๊ก ทุกคนดูสองกอนะคะ นี่บานเต็มหน้าเลยค่ะยื้อสวยมากเลยค่ะทุกคน กิโลอะ
ห้าโล